สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทางบ้านทุกท่านนะครับได้เวลาคุยกับท่านจันทร์แล้วครับท่านจันทร์ครับก่อนเข้ารายการนี้พอดีพลเอกปฐมพงศ์เกษรสุขเขาโทรมาเขาบอกท่านเป็นคนบ้านเดียวกับเขา
อ่ะ
อ่างทองเขาจะขอมาออกรายการกับท่านใบ จะรังเกียจเขาไหมครับ
แม่ ต้องใช้คำพูดว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
อ่านี่ดูอยู่นะพ่อแปะเขาชื่อเล่นชื่อแปะ
คำคำว่าเป็นเกียรติ
อ่า
ไม่ใช่รังเกียจ
เขาบอกฝากนมัสการท่านด้วยแล้วมึงถามท่านหน่อยที่ถ้ากูเนี่ยจะมาออกทีวีกับท่านบ้างจะดีไหมเขาเขาไม่ให้กูออกการเมืองกูจะมาออกธรรมะกับท่านท่านจะโอเคไหม
แจ๋วเลย
อ่านะครับก็จะได้เชิญมา
แล้ว พูดก็พูดเถอะวันไหนที่พลเรือเอกบรรณวิทย์ไปอ่างทองไปดูบ้านดินเนี่ย
ครับ
ชวนท่านปฐมพงศ์เกษรสุขไปด้วย
เขาไปอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ครับเขามีญาติเยอะ
นั่นแหละ
ครับครับ
ก็เรียกว่าเป็นไปได้ชวนภรรยาท่านไปด้วยก็ได้
ครับคุณหญิงแอล
นะคุณหญิงแอ๋ว
ครับเขาเขาเป็น
ซึ่ง
พ่อท่านเป็นเป็นน้าหรือเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยครับเขาเรียกท่านเป็นน้า
อืม ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่
น้าหรืออาไม่รู้ครับ
เป็นผู้ที่มีความเชื่อมโยงกันทางสายเลือด
ครับ
ในขณะเดียวกันก็มีจิตวิญญาณนะนะ
ครับ
ในทางสายธรรม
ครับ
ให้ได้มีโอกาสเอื้อเฟื้อ ช่วยเหลือเฟือฟายซึ่งกันและกัน อาตมาต้องการจะบอกกับพี่น้องว่าชีวิตของคนเราแต่ละผู้แต่ละคนเนี่ย สามารถ นับญาติกันได้นะจริงๆแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย ก็มีบรรพบุรุษเดียวกันกันมาทับทางนั้นแหละ
ครับ ครับ
พันพลเอกปฐมพงศ์เกษรสุขเนี่ย ท่านเป็นนายทหารนักต่อสู้
โอ้รูปหล่อด้วยนักรบด้วยนี่นักรบจริงนะ
ใช่
คนนี้นักรบจริง
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ออกรบจริงเข้าไปรบเยอะแยะคุณพ่อก็เป็นทหาร
อ๋อเหรอ
ครับก็แล้วพี่ชายเขาก็เป็นทหารพี่ชายเขาเสียชีวิตในสงครามเหมือนน้องชายผมกันนะครับพี่ชายก็เป็นทหารอากาศชื่อพงษ์นรงค์ บินเครื่องบินโดนสอยร่วงเลย
เกษรสุข
ใช่ครับคุณพ่อก็เป็นรองแม่ทัพโอ้โหหากันอุตลุดหมดนะครับ
นั่น
คุณพ่อเขาก็เป็นนี่แหละครับศูนย์สงครามพิเศษเลยนี่นะฮะฝ่ายพ่อปฐมพงศ์เขาก็ไปรบมาเยอะแยะไปหมดนะครับ ลงไปทางใต้
เพราะฉะนั้นก็เป็นทหารผ่านศึก
โอ้เขาเขานั่นเลยครับ
ทหารผ่านศึกเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ ต้องเรียนรู้วิถีชีวิตแบบ
ครับ
ถึงลูกถึงคน แล้วก็ถึงพริกถึงขิงเนี่ย
ครับ
แล้วก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย
ครับ
ไม่ใช่น้อยทีเดียว
แล้วก็แปลกนะครับท่านเขาไปมาแต่เขาก็ไม่ค่อยจะมาเล่าให้ใครฟังรุ่นรุ่นกันก็มาเขียนเยอะผมก็ถามไอ้แป๊ะไอ้นี่มันไปของไม่จริงมันไปแตะแตะแต่มึงเนี่ยไปของจริงเลยกูรู้เลยเพราะว่าน้องกูก็ตายในสนามรบมึงทำไมไม่เขียนมาบ้างอ่ะโอ้เขามีความคิดที่ดีครับท่าน
ว่า
เขาบอกสิ่งที่มันผ่านมาแล้วเนี่ย มันผ่านไปเถอะเพราะเราเนี่ยไปอยู่เนี่ยเราไปฆ่ากันนะเราก็ไม่รู้จักกันเลยว่าไอ้ฝ่ายโน้นนั้นมันคือใครถ้าเราไม่ฆ่ามันมันก็ฆ่าเราแต่เราต้องไปฆ่าเพราะนโยบายของประเทศไม่เหมือนกันมันสมควรแล้วเหรอเพื่อนจะต้องมาล่านั่งกันโอ้กูฆ่าได้มากกว่ากูมีเหรียญติดเท่มันไม่ใช่นะเออเขาก็คิดดีนะครับ
แสดงว่าท่านแปะปฐมพงศ์เกษรสุขเนี่ย เป็นผู้ที่ มีความคิดในทางมนุษยธรรม
ใช่ครับเขาจะไม่เล่าถึงเลยเขาบอกจะไปจำทำไมเราต้องไปฆ่าเพื่อให้ชีวิตเราอยู่รอดเขาก็จะต้องฆ่าเราเพื่อให้เขาอยู่รอด
ใช่ จริงๆ จริงๆมันไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าน่านำมาอวดนะนะ
ครับ
การทำปาณาติบาตการฆ่ามนุษย์เนี่ย
ครับ
มันเป็นสิ่งที่ว่าฉันฆ่าเก่งฉันรอดตายมาได้
เออ ครับ
เห็นมีอยู่คนหนึ่งมักจะอวดอ้างเกี่ยวกับเรื่องสมรภูมิสงครามมานะ
<laughs>
นั่นแหละ เป็นจปรรุ่นเจ็ดที่
เออ
ค่อนข้างเป็นสายบู๊คนหนึ่งอะ
ใช่ เออส่วนใหญ่ที่พูดพูดมันจะบูไม่จริงอะครับ
เหรอ
บูจริงเขาอย่างอย่างพ่อปฐมพงษ์เนี่ยครับเขาแน่จริงเขาไปจริงเขาโดดร่มลงมาไปติดเขาไม่กลับมาลบคุยว่าโอ้โห
คือ ท่านปณวิทย์กำลังจะเล่าให้ฟังหรือเปล่าว่า นาคีมีพิษเพียง
สุริโยเลื้อยบ่อธรรมเดโชแช่มชาพิษน้อยยิงโยโสแมลงป่องชูแต่หางเองอ้าอวดอ้างฤทธี
เลื้อยบ่ทำเดโช แต่ว่าคนที่พยายามอวดเรื่องราวในสมรภูมิรบเยอะๆเนี่ย
ครับครับ
บางทีก็ไปแค่ถากๆผิว
ใช่เป็นตุเป็นตะ
ๆนั่น
ว่าบอกผมถามบอกใครถามจริงแต่ว่าแล้วเวลามึงฆ่าเนี่ย มึงรู้สึกยังไงบอกกูรู้สึกว่าถ้ากูไม่ทำมันมันทำกูกูต้องมีชีวิตไปหาพ่อกูให้ได้เพราะฉะนั้นกูก็ต้องฆ่ามัน
นั่น นั่น
กูไม่เคยคิดเลยว่ามันคือศัตรูกูหรือมันอะไรกูมาเพื่อให้ชีวิตกูรอดกลับไปหาพ่อกูเท่านั้นเอง
แสดงว่า
อ่า
คิดถึงแต่ตัวกูอะ
อ่ากูไม่เอากูแล้วกูไม่อยากจะไปฆ่ามัน
นั่น
อ่าไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยกูต้องวางแผนทำลายมันหมดกองร้อยเลยแล้วกูจะได้ยึดไม่เอา
นั่น
อ่าไม่เอาต่างต่างคนต่างอยู่มาปะทะกันเมื่อไหร่ก็สู้เพื่อเอาตัวรอดเท่านั้นเอง
จริงๆอาตมาว่าบทบาทการทำสงครามหลายครั้งเนี่ย มันไม่มีความสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่อะ
ครับ
อาตมาศึกษาประวัติการที่ประเทศไทยส่งทหารไปทำสงคราม ในต่างแดนเนี่ย อาตมายังรู้สึกเลยทีเดียวว่าทำไม ไทยเราจะต้องไปเจ้ากี้เจ้าการไปพูดก็พูดเถอะไปเสือกกันนะ มากมายถึงปานนั้น มันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องไป เข้าข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ต้องอื่นไกลหรอก เกาหลีเหนือเกาหลีใต้เนี่ย ทำไมเราจะต้องไปเข้าข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
เราไปนะครับเนี่ยแล้วก็เรือเราเนี่ยก็ไปจมที่นั่นไปอะไรที่นั่นเยอะเพราะเราไปเพราะว่านโยบายทางการเมืองซึ่งตอนนี้กำลังจะพลาดอีกแล้ว
อ่า
อีตาประยุทธ์น้องชายผมร่วมสถาบันนี่แหละก็เตรียมจะไปเข้าอินโดอะไรไชน่าอีกแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยท่านไปเนี่ยท่านคือทหารรับจ้างนะท่านเป็นอยู่ใต้อิทธิพลของสหรัฐนะเขามาจ้างเกาหลีทีนะเกาหลีนี่ผมบอกสุภาไปพวกนายไปพอเวียดนาม
นั่นน่ะสิ
เราใช้เงินจ้างไอ้ทหารที่จบใหม่ๆรุ่นผมก็อยากมีตังก็ไปรบตายซะยี่สิบเจ็ดคนนะ
เขาสำคัญก็คือว่า ประเทศไทยเราเนี่ยหลายครั้งที่เราไปเป็นนักรบรับจ้างเนี่ย เราแทงหวยผิด ที่เราแทงหวยผิดเพราะอะไร คือเราไปเข้าข้างฝ่ายแพ้พูดก็พูดเถอะ
ครับ
เราไปเข้าข้างฝ่ายแพ้ แล้วเราก็เอามาพูดปลอบประโลมตัวเอง พยายามจะบอกว่าเราไปสู่สมรภูมิเราเป็นทหารผ่านศึก แล้วศึกที่เราไปทำเนี่ยมันเป็นศึกที่น่าไปหรือไม่อย่างไรบ้าง
ก็นี่ครับไปฆ่าอย่างฆ่าสมบูรณ์ทองบุราจะไปฆ่าเขาทำไม
ใช่
เขามีความเชื่อคนละอย่างกับเราเขาว่าคอมมิวนิสต์ดีเราต้องไปฆ่าเขาด้วยเหรอ
อ่านั่นแหละเพราะนั้นอาตมาถึงได้บอกกับพี่น้องว่า ในสงครามเนี่ยอันนี้สุภาษิตต่างประเทศเขาบอกนะ สิ่งแรกที่ถูกฆ่าเนี่ยคือความจริง
อืม
คือสัจจะ
ใช่
ในสงครามเนี่ยสิ่งแรกที่ถูกฆ่าเนี่ยคือสัจจะ คือความจริง อาตมาไม่เข้าข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลยอะที่ก่อสงคราม นี่พูดอย่างไม่เกรงใจนะท่านบรรณวิทย์ รัสเซียกับยูเครนเนี่ย อาตมาไม่ถือหางฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลย อาตมาไม่เห็นดีเห็นด้วยกับฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลยอะ เพราะอาตมาเห็นว่า เมื่อคุณก่อสงครามเนี่ย ไม่ว่าจะฝั่งไหนฝ่ายไหนเนี่ย คุณเป็นผู้แพ้ทั้งสองฝั่ง อาตมาไม่เห็นด้วยกับการมีสงครามแม้ที่สุดรัสเซียกับยูเครน อาตมามองว่า หลายคนที่ฆ่ากันตายเนี่ยเป็นเบือเนี่ย เขาก็มีลูกมีเต้า มีลูกมีเมียมีพ่อมีแม่ มีวงวานว่านเครือ ทำไมจะต้องไปตายด้วยนโยบายของผู้นำที่ ไม่สมเหตุสมผลอาตมาว่าแบบนั้น
ครับ
ถึงแม้ว่าฝั่งหนึ่งจะออกว่า เนี่ยถ้าฉันไม่ทำสงครามเล่นงานคุณเนี่ย เดี๋ยวคุณก็จะไปทำเอาประเทศอื่นมาประชิดติดฉันแล้วฉันก็จะอยู่ไม่ปลอดภัยอ่ะ หลายคนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าผู้นำอีกประเทศหนึ่งเนี่ยซ่า ชอบชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน เนี่ยแล้วก็ไม่ ไม่ดูดำดูดีว่าประเทศของตนเองจะย่อยยับเอาประชาชนเป็นล่อมนุษย์นั่นเห็นไหม
อื ม
อาตมาพูดโดยไม่ได้เอ่ยชื่อฝั่งใดฝั่งหนึ่งแต่ท่านบรรณวิทย์ก็รู้หมดแล้ว
ครับ
อาตมาพูดอย่างไม่ไม่เกรงใจไม่เกรงใจแม้กระทั่งท่านบรรณวิทย์ด้วย ว่าท่านจะเห็นด้วยกับฝั่งไหนหรือฝั่งไหนอาตมาไม่เห็นด้วยกับฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลย ที่ทำสงคราม อาตมาประณามอาตมาตำหนิติเตียน ฝั่งใดๆก็แล้วแต่ที่ทำสงคราม อาตมาไม่เห็นว่า สงครามเนี่ยจะสร้างสันติภาพ
ครับ
ได้
ครับ
นี่คือเสียงที่ขออนุญาตประกาศผ่านรายการวิทยุเพื่อนพระจันทร์และอยากจะให้ผู้ฟังรายการที่เห็นด้วยกับอาตมาเนี่ย โทรศัพท์เข้ามาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ห้าพัน ใคร เห็นด้วยกับฝ่ายเดียวกับท่านจันนะนะ ที่ปฏิเสธไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ตามที่กำลังฆ่ากันอยู่ในขณะนี้ การเหยียบย่ำทำลายนั้นง่ายมาก แต่ถ้าหากเว้นได้จะง่ายกว่า ดับอารมณ์ร้อนเร่าเผาอุรา ด้วยเมตตาน้ำใจ อภัยเทินเจริญธรรม
เอาพรุ่งนี้ต่อนี่อีกหน่อยนะครับ
เชิญ
เดี๋ยวอธิบายท่านจะรู้ว่านี่ไม่ใช่สงครามครับ
เชิญ
เวลาหมดแล้วครับท่านอาจารย์กับผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ